สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์แฟมิลี่นะคะ
นอนลงนะ นอนลง โอ้ยนอนลงนะ โอ้
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ
ยทำให้มาเออโอ้ ย
ดู วันนี้เอาความ น่ารักของ ต้นหนาวมาฝากดูค่ะ กับพี่ควานคู่ใจของเขานะคะ พี่ควานเบนนี่ค่ะ
มัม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 
พี่ควานเบนนะคะ ดูแลต้นหนาว
มาเร็วมาเร็ว
มาเร็วมาเร็ว ถอยไปไหน
คนแล้วประตูคน
ดูนักเลงนักเลง
มาเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
นั่งนั่งนั่งลง
นั่งลงเร็วไหนหนาวนั่งลงทำยังไง
นั่งลงเร็ว
ต้นหนาวนั่งลงทำยังไงฮะ
นั่งลงเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยละเพื่อนมาเอ้ย
ดูค่ะ
นั่งลงเร็ว
โอ้ยโอ้ย
นั่งลง
ดูนะคะ ความขี้อ้อนของต้นหนาว
เขาจะนอนเลยเนี่ย้
เอ ยดูดู
นอนโอ้ย โอ้ยตัวมันหนักนั่น
ดูดู พ่อจ๋าของต้นหนาววันนี้ พ่อจ๋าของต้นหนาววันนี้ โอ้ยดู ก็จะมาแบบสายบุกเบิกหน่อยนะคะแม่แม่ดู
โอ้ยอะไรไม่มา โอ้ย
ควานเบนซ์นะคะ โอ้ยพี่เบนซ์ผมหนักไหมพี่เบนซ์
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นหนักขึ้นนอกแล้วเนี่ย
ดูดูค่ะดู ฮึบ ดู
มัมมัมมัม
ควานคู่ใจของต้นหนาวนะคะ ดู ดูความอ้อนได้พี่จูมาเต็มๆเลย
เล่นยังเยอะ
อุ้ยอุ้ยให้ผมนั่งตักหน่อย
โอ้ย
ให้ผมนั่งตักหน่อย
นอนทับกันเนี่ยนี่
อู้ ดูค่ะ
มัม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 
เอาเอาเอา เอา
โอ้
ดู
นวดแผนโบราณ
เอา อ่ะนวดแผนโบราณ ดูค่ะ
โอ้ย
เอาเอา
พอแล้ว
เอา
นักเนี่ย
ยังไม่สะใจอีกอ่ะขอนั่งนิดเดียวเอง
โอ้ย
ดูดู
คุณมูมาหาเรามูมาหาเราคุณ
อ่ะยังอีก
โอ้ยละเฮ้ย
ตดแตกอีกอ่ะ
ธรรมดา
พี่เบนซ์เรามาเล่นกันพี่เบนซ์ เล่นกันเถอะพี่เบนซ์ เร็วเร็วดูอ่ะยังอีก อ่ะนอนลง นอนลงพี่เบนซ์เดี๋ยวผมนวดให้พี่เบนซ์เอง
มัมมัม
ดูค่ะดูความอ้อนเขาว่าเขาตัวเล็กนะ ใช่ไหมหนูตัวเล็กเหมือนพี่จูเหรอ โอ้ย ดูค่ะ ดูค่ะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
โอ้ยน็อกพี่ควานแล้ว พี่เบนซ์ ดูดูค่ะแม่แม่เอา พี่ควานสู้แรงไหวไหมเนี่ย
เอาจุกจุกจุก จุกจุกแล้ว
ตัวเล็กนะคะ อายุแค่นี้ยังขนาดนี้ดูค่ะเอา
โอ้ย
นอนลงเดี๋ยวผมนวดหลังให้เร็ว เร็ว
มัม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 
ดูค่ะ
ลุกแล้วลุกแล้ว
อ้าวยังอีก
โอ้ย
ยังอีก
โอ้ย โอ้ย
ความน่ารักของต้นหนาวนะคะแม่
โอ้ยอะไรขึ้นมาเอ้ย
โอ้ ใครจะสู้ต้นหนาวอะ
ใส่นอนเกือกมาเลยนี่ไม่
ฝ่ายแดงกับฝ่ายเขียวฮึบ นี่ดูค่ะ แม่ดูแล้วอะ แม่มีนาดูแล้วอะเล่นอะไรกัน
ไปแม่ดูแล้วนะ
ยังอีกยังอีก ยังไม่หยุดอีก
โอ้ยมันสิดันโอ้ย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 
ยังไม่หยุดอีกดูค่ะอะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยมันสิล่มนะ
ขี่หลัง
มันสิล่มนะ
พี่เบนซ์ของผมเร็วๆพี่เบนซ์กำลังสนุกเลย
นั่น
ดู
มันสิล่มนะ
ค่ะ
โอ้ยนอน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 ้
โอ ย
โอ้ย
ควานเบนซ์นะคะควานเบนซ์จะเป็นคนดูแลต้นหนาวนะคะดู ก็จะแบบ
ลึงๆเนี่ย
ถูกกันหน่อย <laughs> สายบุกเบิกเหมือนกันนะคะ
นวดนวดโอ้นวดนวด นวดนวด
สายซ่าเหมือนกัน
อันนี้มันนวดหรือว่าถีบกันเนี่ย
อ่ะจะนวดหรือว่าจะถีบ
โอ้ย
เอายังอีก ดูกองเชียร์อยู่ด้านหลัง พี่ขาวอยู่ด้านหลังนะคะอ่ะ ยังอีกดูค่ะ ดูยังไม่หยุดซ่าอีก เร็วๆเล่นอีกพี่เบนเล่นอีก
หมอนหมอนนี่หมอนหมอนหมอน
ดู
โอ้ยอะไรไหม
<laughs> เอา ขี่หลังหน่อย ผมขี่หลังหน่อยอะ
เล่นแห้งอ่ะ เล่นแห้งอ่ะตัวน้อยๆฮะ หมอนนะ อ่ะ
เอา
เอาลงแล้วเอาลง
ยังค่ะดู
เอาลงดิ โอ้ย
อ่ะ
ไอ้บะเม็ดแก้นั่นแน่ ดูไอ้นวดอ่อนว่างพร้อมเลยดู
นวดให้พร้อม เอายังอีก
ไอ้วิ่งน้ำนายเขาเลยนี่ ฮะฮะ
<laughs> แม่เริ่มห้ามปรามแล้วอะ
หืม พูดแม่สิได้แล้วนะ
แม่เริ่มปรามแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมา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 
ยังอีกค่ะแม่ยัง
มามา
อ่ะทีมงานกองเชียร์อะพี่มุม มาให้นมลูกอะไรตรงนี้เนี่ยเดี๋ยว
โอ้ย
แม่นาเหวี่ยงต้นข้าวโพดใส่เด้อ <laughs> ดู
โอ้ย
ทีมเชียร์ของเราอะ ฝ่ายเขียวกับฝ่ายแดง อะ ยังอีก
มันเหยียบกันเนี่ย
<laughs> แรงเยอะค่ะเอา
ตัวน้อยๆก็ไม่แห้งไรฮะ
อะ ดันหัวไว้ ดู
อ๋ออุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ยยังอ่ะอุ้ย อุ้ย
ดูค่ะยังอีก
เอาลงเออ เอาลงเออ เอาลงอืม
<laughs> เอา
นอนลงอ่ะ นอนลงอ่ะ
ดู
อืม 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 จะคุมมันไหวแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ยัง
โอ้ย
<laughs> ไม่ยอมค่ะแม่ดู
ไหลแล้วถึงดื้อวะ
แรงเยอะ
แกน่าเดินเลย
อ่ะ จะขี่หลังให้ได้เลยตัวน้อย เอา มาเร็วกำลังสนุกเลยพี่เบน งับหัวพี่เบนละ อ่ะกินหัว งับหัวพี่เขาละ ดูดู โอ้ยดูค่ะ <laughs> อดหยิกแก้มไม่ได้ดูค่ะ ดูดู ไปละยอมแพ้แล้วยัง ยอมแพ้แล้วยัง ยอมแพ้แล้วยัง หนาวยอมแพ้แล้วยัง กองเชียร์อยู่ด้านหลังนู้นนะคะแม่ดู 4-5 ตัว
มันได้พื้นที่นั่นเด้เห็นสางมาเด้
มาแล้ว
เอาไปเติม